สวัสดีครับมิตรรักแฟนบอลของจั๊วจบสกอร์ทุกท่านนะครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้วันที่ 23 มีนาคม 2568 ก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอแสดงความยินดีนะครับกับสมาชิกนะครับที่เพิ่งเข้ากลุ่ม VIP ใหม่ของเรานะครับและรับตัว VIP ไปเข้ากันแบบจังหนับเลยครับส่วนสเต็ปนะครับก็เข้าตามๆกันมานะครับในทุกๆวันบอกเลยครับว่าเข้ามาในกลุ่ม VIP ของจั๊วจบสกอร์เนี่ยไม่ผิดหวังกันแน่นอนครับสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่อยากเข้ามากลุ่ม VIP ของเราครับผมปักหมุดลิงก์ทางเข้าไว้ที่ใต้คอมเมนต์คลิปนี้เรียบร้อยเลยครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็นำ6คู่ 6 ทิศทางมาฝากพี่ๆหน้าช่องกันอีกเช่นเคยครับแล้วก็ไม่ลืมครับที่จะนำเสื้อฟุตบอลเกรดพรีเมียมมาแจกกันที่หน้าช่องให้ด้วยครับเพียงพี่ๆร่วมกิจกรรมนะครับทายผลคู่แพ้ชนะของวันนี้ครับซึ่งตามธรรมเนียมนะครับคู่ VIP และคู่ทายผลจะอยู่ในคู่แรกครับส่วนวิธีการร่วมสนุกและกฎกติกาจะเป็นอย่างไรนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังในคลิปกันเลยครับก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังกันนะครับผมรบกวนเวลาพี่ๆสักครู่เดียวครับฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องจั๊วจบสกอร์ด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดกิจกรรมดีๆและการวิเคราะห์บอลไปด้วยกันแบบนี้ในทุกๆวันครับเอาเลยครับพี่ๆครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังคู่ VIP คู่แรกของวันนี้กันเลยดีกว่าครับ มาเริ่มกันที่คู่แรกคู่ VIP ของวันนี้กันหน่อยดีกว่านะครับคู่นี้ครับเป็นการพบกันระหว่างมอลโดวานะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนนอร์เวย์ Head to Head คู่นี้พบกันมาทั้งหมด 1 ครั้งครับคุณผู้ชมครับเป็นฝ่ายของนอร์เวย์ครับที่บุกมาเอาชนะมอลโดวานะครับในปี 2014 ในศึก Friendly International นะครับไปที่1-2ครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มล่าสุดนะครับของเจ้าบ้านมอลโดวากันหน่อยดีกว่านะครับ5นัดล่าสุดของเขาเนี่ยชนะมา 3 ครั้งครับเสมอ 1 ครั้งแพ้ 1 ครั้งครับซึ่งนัดล่าสุดนะครับมอลโดวาได้บุกไปเสมอกับทางจิบรอลตานะครับที่1-1ครับในศึก Friendly International ครับนัดที่2ครับบุกไปเอาชนะอันเดอร่านะครับในศึกยูฟ่าเนชั่นลีกนะครับที่0-1ครับนัดที่3นะครับบุกแพ้ทางมาลตานะครับที่1-0ครับนัดที่4นะครับเปิดบ้านเอาชนะอันเดอร่านะครับไปที่2-0ครับส่วนนัดที่5นะครับเปิดบ้านเอาชนะซานมาริโนนะครับไปที่1-0ครับต้องบอกเลยนะครับว่าฟอร์มในบ้านช่วงนี้นะครับถือว่าใช้ได้ครับสำหรับมอลโดวาเจ้าบ้านวันนี้เดี๋ยวเราไปดูนะครับฟอร์มล่าสุดของทางฝั่งทีมเยือนอย่างนอร์เวย์กันบ้างดีกว่านะครับ5นัดล่าสุดที่ผ่านมานะครับชนะไป4ครั้งครับแพ้ไปเพียง1ครั้งเท่านั้นเองครับซึ่งนัดล่าสุดนะครับนอร์เวย์ครับเปิดบ้านชนะคาซัคสถานไปที่5-0ครับในศึกยูฟ่าเนชั่นลีกนัดที่2ครับบุกไปเอาชนะสโลเวเนียนะครับที่1-4ครับนัดที่3นะครับบุกไปแพ้ทางออสเตรียครับที่5-1ส่วนนัดที่4นะครับเปิดบ้านชนะสโลเวเนียไปที่3-0ครับและนัดที่5นะครับเปิดบ้านชนะออสเตรียไปนะครับที่2-1ครับต้องบอกเลยนะครับว่าฟอร์ม5นัดล่าสุดนะครับของทางทีมเยือนอย่างนอร์เวย์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเกมในบ้านหรือว่าเกมเยือนนะครับถือว่าทำได้ดีมากๆเลยครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับฟอร์มการเล่นในบ้าน 5 นัดล่าสุดของมอลโดวากันบ้างดีกว่านะครับ5นัดล่าสุดที่ผ่านมาของมอลโดวานะครับผมนะเอาชนะไป4ครั้งครับแพ้ไปเพียง1ครั้งเท่านั้นเองครับซึ่งนัดล่าสุดนะครับคือเปิดบ้านชนะอันดอร่านะครับไปที่2-0ครับนัดที่2ครับเปิดบ้านชนะซานมาริโนนะครับไปที่1-0ครับนัดที่3นะครับเปิดบ้านชนะมาลตาไปที่2-0ครับนัดที่4นะครับเปิดบ้านแพ้ทางยูเครนนะครับไปที่0-4ครับส่วนนัดที่5นะครับเปิดบ้านชนะไซปรัสไปที่3-2ครับเรียกได้เลยนะครับว่าเกมในบ้านของมอลโดวาในช่วงนี้ครับแข็งแกร่ง มากๆครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับ5นัดล่าสุดการเล่นเกมเยือนของนอร์เวย์กันบ้างดีกว่าครับคุณผู้ชมครับว่าเป็นอย่างไรบ้าง5นัดล่าสุดนะครับเกมเยือนของนอร์เวย์ครับชนะไป1ครั้งครับเสมอ2ครั้งแพ้ไป2ครั้งครับซึ่งนัดล่าสุดนะครับที่ชนะมาครับคือบุกไปชนะสโลเวเนียนะครับที่1-4ครับส่วนนัดที่เสมอและแพ้นะครับก็ตามนี้เลยครับคุณผู้ชมครับโอ้โหต้องบอกเลยครับว่าเกมเยือนในช่วงนี้ของนอร์เวย์เนี่ยดูไม่ดีเลยฮะเดี๋ยวเรามาดูแผนการเล่นและผู้เล่นหลักๆนะครับของทั้ง2ทีมกันบ้างดีกว่านะครับว่าวันนี้จะมีใครบ้างนะครับและจะมาในแผนอะไรกันฮะมาเริ่มกันที่เจ้าบ้านอย่างมอนโดวากันก่อนเลยดีกว่านะครับคุณผู้ชมครับคาดว่าในวันนี้นะครับมอนโดวาจะมาในแผน 5-4-1 ครับโดยมีผู้เล่นหลักเป็นกองหน้าล่าประตูอย่างไอออนนิโคเลสคูครับส่วนทางทีมเยือนอย่างนอร์เวย์ในวันนี้นะครับคาดว่าจะมาในระบบ 4-4-2 ครับโดยมีผู้เล่นหลักนะครับจะเป็นเออริงฮาแลนด์ครับแล้วก็โอเดการ์ดครับและโจทย์ในวันนี้นะครับเปิดมาให้ทางทีมเยือนอย่างนอร์เวย์ครับต่ออยู่ที่ลูกครึ่งครับคุณผู้ชมครับซึ่งผมบอกแล้วตั้งแต่ต้นคลิปนะครับว่าคู่นี้จะเป็นคู่ AP และคู่ทายผลครับพี่ทายผลเข้ามานะครับว่าฝั่งไหนจะเป็นฝ่ายชนะและจบกันด้วยสกอร์เท่าไหร่ครับพี่ๆคนไหนครับที่คอมเมนต์เข้ามาทายถูกนะครับรับเสื้อไปเลยครับ1ตัวจากจั๊วจบสกอร์ฮะเอาละครับสำหรับพี่คนไหนมาถึงคู่ที่ 2 ประจำวันนี้นะครับเรายังอยู่ในศึกยูฟ่าเนชั่นลีกครับเป็นการพบกันระหว่างเซอร์เบียเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนออสเตรียครับ Head to Head คู่นี้นะครับพบกันมาทั้งหมด 4 ครั้งครับเซอร์เบียชนะไป 1 ครั้งออสเตรียชนะไป 2 ครั้งเสมอกันไป 1 ครั้งครับส่วนฟอร์มล่าสุดนะครับของทางเจ้าบ้านเซอร์เบียชนะไป 1 ครั้งเสมอไป 3 ครั้งแพ้ไป 1 ครั้งครับซึ่งนัดล่าสุดนะครับบุกไปเสมอทางออสเตรียที่1-1ครับนัดที่2ครับเปิดบ้านเสมอกับทางเดนมาร์กไปครับที่0-0นัดที่3ครับบุกไปเสมอกับทางสวิตเซอร์แลนด์ครับที่1-1นัดที่4บุกไปแพ้ทางสเปนครับที่3-0และนัดที่5เปิดบ้านเอาชนะสวิตเซอร์แลนด์ครับไปที่2-0ครับถือว่าในฟอร์มช่วงนี้นะครับของเซอร์เบียเนี่ยตกลงไปมากเลยครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับฟอร์มล่าสุดของทางทีมเยือนอย่างออสเตรียกันบ้างดีกว่านะครับ5นัดล่าสุดครับชนะไป3ครั้งเสมอมา2ครั้งครับซึ่งในนัดล่าสุดนะครับเปิดบ้านนะครับเสมอกับเซอร์เบียไปที่1-1ครับนัดที่2ครับเปิดบ้านเสมอกับสโลวาเนียครับไปที่1-1เช่นกันครับส่วนนัดที่3นะครับบุกไปเอาชนะคาซัคสถานนะครับที่0-2ครับนัดที่4นะครับเปิดบ้านเอาชนะนอร์เวย์ครับไปที่5-1ส่วนนัดที่5นะครับเปิดบ้านเอาชนะคาซัคสถานครับไปที่4-0ครับเรียกได้เลยนะครับว่าฟอร์มช่วงนี้ของทางออสเตรียเนี่ยดูดีมากเลยครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูฟอร์มการเล่นในบ้านนะครับของทางเจ้าบ้านเซอร์เบีย 5 นัดล่าสุดกันหน่อยดีกว่านะฮะ5นัดล่าสุดนะครับเซอร์เบียครับเอาชนะไป 1 ครั้งครับเสมอ 3 ครั้งแพ้ไป 1 ครั้งครับซึ่งนัดล่าสุดนะครับเซอร์เบียเปิดบ้านนะครับเสมอกับทางเดนมาร์กไปที่0-0ครับนัดที่2ครับเปิดบ้านนะครับเอาชนะสวิตเซอร์แลนด์ครับไปที่2-0นัดที่3นะครับเปิดบ้านเสมอกับทางสเปนไปที่0-0ครับส่วนนัดที่4นะครับเปิดบ้านแพ้ทางอังกฤษไปนะครับที่0-1ในศึกบอลยูโรครับและนัดที่5นะครับเปิดบ้านเสมอกับบัลแกเรียครับไปที่2-2ในศึก NBA ต้องบอกเลยครับว่าฟอร์ม 5 นัดล่าสุดของทางเจ้าบ้านเซอร์เบียเนี่ยยังดูห่วยอยู่ครับส่วนฟอร์มเกมเยือน 5 นัดล่าสุดนะครับของออสเตรียนะครับเอาชนะไป 3 ครั้งเสมอ 1 ครั้งแพ้ 1 ครั้งครับซึ่งนัดล่าสุดนะครับออสเตรียนะครับบุกไปเอาชนะคาซัคสถานนะครับมาที่0-2ครับนัดที่2นะครับบุกไปแพ้ทางนอร์เวย์ครับที่2-1นัดที่3นะครับบุกไปเสมอทางสโลวาเนียครับที่1-1นัดที่4ครับในศึกบอลยูโรครับบุกไปเอาชนะเนเธอร์แลนด์นะครับที่2-3ส่วนในนัดที่5นะครับบุกไปเอาชนะโปแลนด์นะครับที่1-3ในศึกบอลยูโรเช่นกันครับต้องบอกเลยว่าฟอร์มของทางออสเตรียนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมเหย้าหรือเกมเยือนเนี่ยช่วงนี้ดูดีไปหมดเลยฮะเดี๋ยวเราไปดูแผนการเล่นของวันนี้กันหน่อยดีกว่านะครับทั้ง2ทีมเนี่ยจะมาในแผนอะไรกันบ้างนะครับเริ่มต้นด้วยทางเจ้าบ้านอย่างเซอร์เบียนะครับคาดว่าวันนี้เซอร์เบียจะมาในระบบ 3-4-1-2 ครับและส่วนผู้เล่นหลักของเซอร์เบียในวันนี้นะครับเป็นกองหน้าตัวเป้านะครับอย่างดูซานวราโฮวิชหรือที่เรารู้จักกันในนามพี่ณเดชน์นั่นเองครับส่วนทางทีมเยือนอย่างออสเตรียครับคาดว่าวันนี้ครับจะมาในระบบ 4-2-3-1 ครับโดยจะมีผู้เล่นหลักนะครับเป็นมาโกอนาโตวิชและไมเคิลเกรกอิทครับโจทย์คู่นี้นะครับเปิดมานะครับที่เสมอกันครับคุณผู้ชมครับและผมคิดว่านะครับทางทีมเยือนอย่างออสเตรียในตอนนี้นะครับทำได้ดีมากๆครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับผมขอจบสกอร์ไปเลยแล้วกันนะครับไปทางทีมเยือนอย่างออสเตรียไม่เพลียแน่นอนครับมาถึงคู่ที่ 3 ของวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับเป็นฝรั่งเศสครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนโครเอเชียครับ Head to Head คู่นี้นะครับเคยพบกันมาทั้งหมด 7 ครั้งครับฝรั่งเศสเอาชนะไป 3 ครั้งโครเอเชียเอาชนะไป 2 ครั้งเสมอกันไป 2 ครั้งครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับฟอร์มล่าสุดของทางเจ้าบ้านฝรั่งเศสกันหน่อยดีกว่าครับ5นัดล่าสุดนะครับของฝรั่งเศสนะครับเอาชนะมา 3 ครั้งเสมอ 1 ครั้งแพ้ไป 1 ครั้งครับซึ่งนัดล่าสุดที่แพ้มาครับคือบุกไปแพ้ทางโครเอเชียครับในบ้านที่2-0ครับนัดที่2ครับบุกไปเอาชนะอิตาลีนะครับที่1-3ครับนัดที่3นะครับเปิดบ้านเสมอทางอิสราเอลไปที่0-0ส่วนในนัดที่4นะครับบุกไปเอาชนะเบลเยียมนะครับที่1-2ครับและในนัดที่5นะครับบุกไปเอาชนะอิสราเอลที่1-4ครับต้องบอกเลยว่า 5 นัดล่าสุดที่ผ่านมาของทางฝรั่งเศสครับถือว่าทำได้ดีครับแต่พอไปเจอโครเอเชียในบ้านกลับแพ้ไปที่2-0ครับอย่างว่าครับคุณผู้ชมครับบ้านไข่บ้านมันครับเดี๋ยวเรามาดูฟอร์มการเล่น 5 นัดล่าสุดนะครับในบ้านของฝรั่งเศสกันหน่อยดีกว่านะครับ5นัดล่าสุดครับเอาชนะไป 2 ครั้งเสมอไป 2 ครั้งแพ้ไป 1 ครั้งครับซึ่งนัดแรกครับฝรั่งเศสเปิดบ้านเสมอกับทางอิสราเอลไปที่0-0ครับนัดที่ 2 เปิดบ้านชนะเบลเยียมนะครับไปที่2-0นัดที่3นะครับเปิดบ้านแพ้ทางอิตาลีครับไปที่1-3นัดที่4นะครับเปิดบ้านเอาชนะเบลเยียมนะครับในบอลยูโรครับไปที่1-0ครับส่วนในนัดที่5นะครับเปิดบ้านเสมอกับทางโปแลนด์ครับในศึกบอลยูโรเช่นกันครับที่1-1ครับก็ดูแล้วนะครับฟอร์มในบ้านของฝรั่งเศสก็ยังถือว่าดูไม่แย่นะครับคุณผู้ชมครับส่วนฟอร์มเกมเยือน 5 นัดล่าสุดของโครเอเชียในช่วงนี้นะครับชนะไป 1 ครั้งครับเสมอ 1 ครั้งแพ้ไป 3 ครั้งครับนัดล่าสุดนะครับโครเอเชียนะครับบุกไปแพ้ทางสกอตแลนด์นะครับที่1-0ครับนัดที่2ครับบุกไปเสมอทางโปแลนด์ที่3-3ครับนัดที่3บุกไปแพ้ทางโปรตุเกสไปที่2-1ครับนัดที่4นะครับบุกไปแพ้ทางสเปนครับในศึกบอลยูโรครับที่3-0ส่วนในนัดที่5นะครับในศึกเฟรนลี่อินเตอร์เนชั่นแนลครับบุกไปเอาชนะโปรตุเกสนะครับที่1-2ครับบอกแล้วไงครับว่าฟอร์มเกมเยือนเนี่ยบ้านใครบ้านมันจริงๆครับ5นัดล่าสุดของโครเอเชียเนี่ยดูแย่มากๆนะครับในเกมเยือน เดี๋ยวเรามาดูแผนและผู้เล่นของทั้ง 2 ทีมกันหน่อยดีกว่าครับคุณผู้ชมครับเริ่มด้วยเจ้าบ้านอย่างฝรั่งเศสครับวันนี้จะมาในระบบ 4-3-1-2 ครับผู้เล่นหลักในวันนี้ของฝรั่งเศสครับจะมีเอ็มบัปเป้เป็นกองหน้าร่าประตูตามด้วยเดมเบเร่และโคโรมูอานี่ครับส่วนทางทีมเยือนอย่างโครเอเชียในวันนี้นะครับคาดว่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 ครับโดยผู้เล่นหลักของทางโครเอเชียวันนี้ครับจะมีอีวานเปเรซิกและลูก้าโมดิชครับและโจทย์คู่นี้ครับเปิดมาให้เจ้าบ้านอย่างฝรั่งเศสต่ออยู่ที่ลูกควบลูกครึ่งครับคุณผู้ชมครับซึ่งผมบอกไว้แล้วนะครับว่าคู่นี้บ้านใครบ้านมันครับคุณผู้ชมครับนัดที่แล้วโครเอเชียถล่มฝรั่งเศสนะครับในบ้านไปที่2-0 นัดนี้ครับฝรั่งเศสมาเล่นในบ้านนะครับผมบอกเลยครับไม่ต่ำกว่า4เม็ดแน่นอนฮะวันนี้ครับผมเลยขอจบสกอร์นะครับไปทางเจ้าบ้านอย่างฝรั่งเศสเอ็มเปเป้ทำได้แน่มาดูคู่ที่ 4 ของวันนี้กันหน่อยดีกว่าครับคุณผู้ชมครับเป็นเยอรมันครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนอิตาลี Head to Head คู่นี้เคยพบกันมาทั้งหมด 8 ครั้งครับเยอรมันเอาชนะไป 4 ครั้งเสมอกันไป 4 ครั้งอิตาลียังไม่เคยชนะเลยครับมาดูฟอร์ม 5 นัดล่าสุดนะครับของทางเจ้าบ้านเยอรมันในวันนี้กันหน่อยดีกว่านะครับซึ่งในนัดล่าสุดนะครับที่เยอรมันครับบุกไปเอาชนะอิตาลีถึงในบ้านที่1-2ครับนัดที่2ครับบุกไปเสมอกับทางฮังการีครับที่1-1นัดที่3ครับเปิดบ้านถล่มบอสเนียไปที่7-0ครับนัดที่4นะครับเปิดบ้านชนะเนเธอร์แลนด์ครับไปที่1-0ส่วนในนัดที่5นะครับบุกไปเอาชนะบอสเนียมาที่1-2ครับต้องบอกเลยนะครับว่าฟอร์มช่วงนี้ของทางเยอรมันนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมเหย้าหรือเกมเยือนของเขาเนี่ยโคตรดูดีเลยฮะเดี๋ยวเราไปดูฟอร์ม 5 นัดล่าสุดนะครับทางฝั่งทีมเยือนอย่างอิตาลีกันบ้างดีกว่านะครับนัดล่าสุดครับอิตาลีเปิดบ้านแพ้ทางเยอรมันไปที่1-2ครับนัดที่2ครับเปิดบ้านแพ้กับทางฝรั่งเศสครับไปที่1-3นัดที่3บุกไปเอาชนะเบลเยียมนะครับที่0-1ส่วนนัดที่4นะครับเปิดบ้านชนะอิสราเอลครับไปที่4-1ครับและนัดที่5นะครับเปิดบ้านเสมอกับทางเบลเยียมไปที่2-2ครับผมว่าในช่วงนี้นะครับทางทีมเยือนอย่างอิตาลีก็ถือว่าทำได้ดีเลยครับถึงแม้อาจจะดีไม่พอนะครับเพราะว่า5นัดล่าสุดเนี่ยชนะไปแค่2ครั้งเท่านั้นครับเสมอไป1ครั้งแพ้ไป2ครั้งครับเดี๋ยวเรามาดูฟอร์มการเล่นในบ้านของเยอรมันกันหน่อยดีกว่าครับคุณผู้ชมครับบอกได้เลยว่าถล่มเละเทะมากเลยครับคุณผู้ชมเขียวอื้อเลยฮะ5นัดล่าสุดเนี่ยไม่แพ้ใครเลยครับนัดแรกนะครับเยอรมันครับเปิดบ้านถล่มบอสเนียครับไปที่7-0ครับนัดที่2ครับเปิดบ้านเอาชนะเนเธอร์แลนด์ไปที่1-0นัดที่3ครับเปิดบ้านถล่มฮังการีครับไปที่5-0ครับและนัดที่4ครับเปิดบ้านชนะเดนมาร์กในศึกบอลยูโรครับไปที่2-0ครับส่วนนัดที่5นะครับในศึกบอลยูโรเช่นกันครับเยอรมันเปิดบ้านชนะฮังการีไปที่2-0ครับพูดได้คำเดียวเลยนะครับว่าฟอร์มในบ้านที่ผ่านมาของทางเยอรมันเนี่ยโคตรโหดเลยครับมาดูฟอร์มเกมเยือน 5 นัดล่าสุดของทางฝั่งทีมเยือนอิตาลีกันบ้างดีกว่านะครับ 5 นัดล่าสุดเอาชนะไป 3 ครั้งครับเสมอ 1 ครั้งแพ้ไป 1 ครั้งครับซึ่งนัดล่าสุดนะครับคือบุกไปเยือนเบลเยียมนะครับเอาชนะมาที่0-1ครับนัดที่2ครับบุกไปเอาชนะอิสราเอลนะครับที่1-2ครับนัดที่3นะครับบุกไปเอาชนะฝรั่งเศสครับถึง1-3ครับส่วนในนัดที่4นะครับบุกไปแพ้ทางสวิตเซอร์แลนด์นะครับที่2-0ในศึกบอลยูโร ครับและนัดที่5นะครับบุกไปเสมอกับทางโครเอเชียครับในบอลยูโรเช่นกันครับที่1-1ครับถึงแม้ว่าฟอร์มล่าสุดจะดูแย่ไปบ้างนะครับแต่5นัดล่าสุดในเกมเยือนของอิตาลีก็ถือว่ายังดูดีอยู่ฮะคู่นี้โจทย์เปิดมาให้เจ้าบ้านอย่างเยอรมนีนะครับต่ออยู่ที่ครึ่งควบลูกครับคุณผู้ชมครับและผมมองนะครับภาพโดยรวมนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมล่าสุดของทางเยอรมนีและเกมล่าสุดของอิตาลีนะครับบอกเลยว่าตอนนี้ช่วงชิงอันดับกันมากๆฮะและวันนี้ครับเล่นในบ้านของเยอรมนีด้วยครับครึ่งควบลูกเนี่ยถือว่าไม่เยอะไปครับเพราะฉะนั้นครับวันนี้ผมเลยขอจบสกอร์ไปทางเจ้าบ้านอย่างเยอรมนีมีสิทธิ์มากกว่าครับ มาถึงคู่ที่ 5 ประจำวันนี้ครับคุณผู้ชมครับเป็นการพบกันระหว่างสเปนครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนเนเธอร์แลนด์ Head to Head คู่นี้เคยพบกันมาทั้งหมด 4 ครั้งครับเนเธอร์แลนด์เอาชนะไป 2 ครั้งเสมอกัน 2 ครั้งสเปนยังไม่ชนะเลยครับเดี๋ยวไปดูฟอร์ม 5 นัดล่าสุดนะครับของเจ้าบ้านสเปนกันหน่อยดีกว่าครับคุณผู้ชมครับ 5 นัดล่าสุดนะครับยังไม่แพ้เลยครับเสมอมา 1 ครั้งชนะไป 4 ครั้งครับซึ่งในนัดล่าสุดนะครับก็คือบุกไปเจอกับทางเนเธอร์แลนด์ครับนัดนี้นะครับเสมอกันมาที่2-2ครับนัดที่ 2 เปิดบ้านชนะสวิตเซอร์แลนด์นะครับไปที่3-2ครับและนัดที่3นะครับบุกไปเอาชนะเดนมาร์กที่1-2ครับส่วนนัดที่4นะครับเปิดบ้านชนะเซอร์เบียไปที่3-0และนัดที่5ครับเปิดบ้านชนะเดนมาร์กไปที่1-0ครับเรียกได้เลยนะครับว่าฟอร์มช่วงนี้ครับร้อนแรงสุดๆครับสำหรับทางสเปนมาดูฟอร์มล่าสุดนะครับของทางฝั่งทีมเยือนกันบ้างดีกว่าครับคุณผู้ชมครับเนเธอร์แลนด์นะครับ5นัดล่าสุดที่ผ่านมาชนะไป1ครั้งครับเสมอไป3ครั้งแพ้ไป1ครั้งครับซึ่งในนัดล่าสุดนะครับคือเปิดบ้านเสมอกับทางสเปนไปที่2-2ครับนัดที่2ครับบุกไปเสมอกับทางบอสเนียนะครับที่1-1ครับและนัดที่3ครับเปิดบ้านชนะฮังการีไปที่4-0ครับส่วนในนัดที่4นะครับบุกไปแพ้ทางเยอรมันครับที่1-0ครับและในนัดที่5นะครับบุกไปเสมอฮังการีครับที่1-1บอกได้เลยนะครับว่าฟอร์มช่วงนี้ของทางเนเธอร์แลนด์เนี่ยถ้าไม่ได้เล่นในบ้านเนี่ยลำบากใจแน่นอนครับมาดู 5 นัดล่าสุดการเล่นในบ้านของสเปนกันหน่อยดีกว่าครับคุณผู้ชมครับโอ้โห 5 นัดล่าสุดนะครับสเปนชนะมาทั้งหมด 5 นัดเลยครับนัดแรกนะครับเปิดบ้านชนะสวิตเซอร์แลนด์ไปที่3-2ครับนัดที่2ครับเปิดบ้านชนะเซอร์เบียไปที่3-0นัดที่3ครับเปิดบ้านชนะเดนมาร์กไปที่1-0ครับนัดที่4คือเปิดบ้านชนะอังกฤษนะครับไปที่2-1ครับในศึกยูโรส่วนนัดที่5นะครับในศึกยูโรเช่นกันครับเปิดบ้านชนะฝรั่งเศสไปที่2-1ครับต้องบอกเลยนะครับว่าช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นนอกบ้านหรือว่าในบ้านเนี่ยฟอร์มถือว่าสุดจัดฮะเดี๋ยวเรามาดูนะครับ5นัดล่าสุดการเล่นเกมเยือนของเนเธอร์แลนด์กันบ้างดีกว่าครับ5นัดล่าสุดเกมเยือนของเนเธอร์แลนด์ครับเอาชนะไป2ครั้งเสมอ2ครั้งแพ้ไป1ครั้งครับซึ่งนัดล่าสุดนะครับคือบุกไปเสมอกับทางบอสเนียครับที่1-1ครับนัดที่2ครับบุกไปแพ้ทางเยอรมันครับที่1-0นัดที่3นะครับบุกไปเสมอกับทางฮังการีครับที่1-1ส่วนในนัดที่4นะครับบุกไปเอาชนะโรมาเนียครับในศึกยูโรครับที่0-3และนัดที่5นะครับในศึกยูโรเช่นกันครับบุกไปเอาชนะโปแลนด์ที่1-2ครับถือว่าฟอร์มที่ผ่านมานะครับของทางเนเธอร์แลนด์เนี่ยบอกเลยว่านอกบ้านเนี่ยน่าเป็นห่วงฮะและโจทย์ของคู่นี้นะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านสเปนนะครับต่ออยู่ที่ครึ่งควบลูกครับคุณผู้ชมครับซึ่งในนัดที่แล้วนะครับพี่ๆก็คงเห็นกันแล้วนะครับว่าสเปนบุกไปเยือนเนเธอร์แลนด์ครับยังยันเสมอมาได้ที่2-2ครับวันนี้ครับผมเลยขอจบสกอร์ไปทางเจ้าบ้านอย่างสเปนวันนี้เล่นชัดเจนแน่นอนฮะ มาถึงคู่สุดท้ายและท้ายสุดของวันนี้ครับเป็นการพบกันระหว่างฮังการีครับเปิดบ้านต้อนรับการไปเยือนตุรกี Head to Head คู่นี้ครับเคยพบกันมาทั้งหมด 6 ครั้งครับฮังการีชนะไป 4 ครั้งตุรกีชนะไป 1 ครั้งเสมอกันไป 1 ครั้งเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มเจ้าบ้านฮังการีกันหน่อยดีกว่านะครับช่วงนี้ครับ5นัดล่าสุดเนี่ยชนะมาแค่ 1 ครั้งเท่านั้นครับเสมอไป 2 ครั้งแพ้ไป 2 ครั้งครับซึ่งนัดล่าสุดนะครับบุกไปแพ้ทางตุรกีในบ้านครับที่3-1นัดที่2ครับเปิดบ้านเสมอทางเยอรมันครับไปที่1-1ครับนัดที่3นะครับบุกแพ้ทางเนเธอร์แลนด์ครับที่4-0นัดที่4นะครับบุกไปเอาชนะบอสเนียครับที่0-2ครับและนัดที่5นะครับเปิดบ้านเสมอกับทางเนเธอร์แลนด์ไปที่1-1ครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มล่าสุดนะครับของทางทีมเยือนอย่างตุรกีกันบ้างดีกว่าครับคุณผู้ชมครับ5นัดล่าสุดครับตุรกีเอาชนะไป3ครั้งครับเสมอ1ครั้งแพ้เพียง1ครั้งเท่านั้นเองครับนัดแรกนะครับตุรกีเปิดบ้านชนะฮังการีนี่แหละครับไปที่3-1ครับนัดที่2ตุรกีบุกแพ้ทางมอนเตเนโกนะครับไปที่3-1ครับนัดที่3ครับตุรกีนะครับเปิดบ้านเสมอกับเวลไปที่0-0ครับและนัดที่4นะครับบุกไปเอาชนะไอร์แลนด์ที่2-4ครับส่วนในนัดที่5นะครับเปิดบ้านชนะมอนเตเนโกครับไปที่1-0ครับบอกได้เลยนะครับว่าช่วงนี้ไม่ว่าเกมเหย้าหรือเกมเยือนเนี่ยตุรกีถือว่าทำได้ดีมากๆฮะส่วนฟอร์มในบ้านนะครับของทางฮังการี5นัดล่าสุดนะครับชนะไป1ครั้งครับเสมอ3ครั้งแพ้ไป1ครั้งครับซึ่งนัดล่าสุดนะครับที่ชนะมานะครับคือเปิดบ้านชนะอิสราเอลครับไปที่3-0ในรายการ Friendly International ครับส่วนอีก4นัดนี้นะครับที่เสมอและแพ้มาเนี่ยตามนี้เลยครับคุณผู้ชมครับเราไปดูฟอร์มเกมเยือน 5 นัดล่าสุดของทางฝั่งตุรกีกันหน่อยดีกว่าครับเกมเยือน 5 นัดล่าสุดของทางฝั่งตุรกีนะครับเอาชนะไป 2 ครั้งเสมอ 1 ครั้งแพ้ไป 2 ครั้งครับซึ่งนัดล่าสุดนะครับบุกไปเยือนมอนเตเนโกครับแพ้กับทางมอนเตเนโกนะครับมาที่3-1ครับนัดที่2ครับบุกไปเอาชนะไอร์แลนด์นะครับมาที่2-4ครับนัดที่3ครับบุกไปเสมอกับทางเวลนะครับที่0-0นัดที่4นะครับบุกไปแพ้ทางเนเธอร์แลนด์ครับในศึกบอลยูโรครับที่2-1และในนัดที่5นะครับในศึกบอลยูโรเช่นกันครับบุกไปเอาชนะออสเตรียที่1-2ครับและโจทย์ในคู่นี้นะครับบอกเลยครับว่าเปิดมาที่เสมอครับคุณผู้ชมครับต่างฝ่ายต่างแย่งชิงอันดับเพื่อเข้ารอบต่อไปกันนะครับสำหรับคู่นี้และผมมองว่าทางตุรกีเนี่ยวางเกมมาดีกว่าแน่นอนครับฉะนั้นวันนี้ผมเลยขอจบสกอร์ไปทางทีมเยือนอย่างตุรกีวันนี้วางแผนมาดีแน่นอนฮะ เอาละครับคุณผู้ชมครับเป็นยังไงบ้างครับ6ทิศทางที่ผมให้ไปในวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันดีกว่านะครับต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่า6ทิศทางนี้นะครับผมให้เป็นเพียงทิศทางเท่านั้นนะครับยังไม่ใช่ตัวรักตัวชอบของผมแต่อย่างใดแต่ถ้าหากพี่ๆนะครับที่อยากได้ตัวรักตัวชอบและเดินไปพร้อมๆกันกับผมนะครับสามารถเข้ามาในกลุ่ม VIP ของจั๊วจบสกอร์ได้เลยครับซึ่งทางเข้านะครับผมได้ปักหมุดนะครับไว้ที่ใต้คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้แล้วนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่อยากเล่นไปพร้อมๆกันไม่ว่าจะเป็นบอลสดนะครับตัวเต็งตัวรักตัวชอบตัว VIP ชุดโครงการต่างๆผมจัดไว้ให้แล้วในกลุ่มครับบอกเลยนะครับว่าเข้ามาในกลุ่ม VIP ของผมเนี่ยไม่ผิดหวังกันแน่นอนครับเอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปสรุป6คู่6ทิศทางของวันนี้กันก่อนเลยดีกว่าครับคู่แรกนะครับเป็นคู่ VP นะครับระหว่างโปรตุเกสและเดนมาร์กคู่นี้นะครับผมให้ไปรับกันในกลุ่มครับคู่ที่2นะครับเป็นเซอร์เบียครับพบกับทางออสเตรียนะครับคู่นี้ผมให้ไปทางออสเตรียครับคู่ที่3นะครับเป็นฝรั่งเศสครับเปิดบ้านต้อนรับการไปเยือนโครเอเชียคู่นี้ผมให้ไปทางฝรั่งเศสนะครับบ้านไข่บ้านมันคู่ที่4ครับเป็นการพบกันระหว่างเยอรมนีครับเปิดบ้านเจอกับอิตาลีครับคู่นี้ผมให้ไปเยอรมนีนะครับมีดีแน่นอนครับคู่ที่5นะครับเป็นสเปนครับเปิดบ้านเจอกับเนเธอร์แลนด์ครับคู่นี้ผมให้ไปทางสเปนนะครับไม่ต้องลังเลมากครับส่วนคู่สุดท้ายนะครับคู่ที่6ครับฮังการีครับเปิดบ้านเจอตุรกีครับคู่นี้ผมไปตุรกีอยู่แล้วครับไม่ต้องคิดมากและนี่นะครับคือบทสรุป6ทิศทางนะครับ6คู่ของวันนี้ที่ผมให้กันหน้าช่องครับและสำหรับวันนี้นะครับผมจั๊วจบสกอร์ต้องขอกราบลาพี่ๆไปก่อนนะครับตามธรรมเนียมเช่นเดิมครับก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องจั๊วจบสกอร์เพื่อจะไม่พลาดกิจกรรมดีๆและการวิเคราะห์บอลไปด้วยกันแบบนี้ในทุกๆวันครับเอาละครับวันนี้ผมต้องขอลาพี่ๆไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่นะครับทุกๆเช้าของวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ